เวลาเจอสุนัขน่ารัก คุณก็คงวิ่งเข้าไปหาแบบนี้ แต่รู้ไหมว่าคุณอาจกำลังวิ่งไปหาภัยร้ายใกล้ตัว ภัยร้ายที่ว่าคือโรคพิษสุนัขบ้านั่นเองครับ ซึ่งเราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับโรคนี้ให้มากขึ้น โรคพิษสุนัขบ้า สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีที่จะก่อโรคในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด เช่น สุนัข แมว วัว ควาย หมู เป็นต้น และติดต่อสู่คนได้โดยการถูกสัตว์ที่เป็นโรคกัด ข่วน เลีย หรือน้ำลายของสัตว์กระเด็นเข้าปาก ตา และผิวหนังที่เป็นแผล แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า สุนัขตัวไหนเป็นโรคพิษสุนัขบ้า มีข้อสังเกตง่ายๆเลยนะครับ คือ ระยะเริ่มแรก สุนัขจะมีนิสัยเปลี่ยนไป หงุดหงิด กระวนกระวาย วิ่งไปมา เสียงหอนผิดปกติ น้ำลายไหล สุดท้ายจะมีอาการขาอ่อนเปลี้ย ลุกไม่ได้ และเป็นอัมพาตจนตายไปในที่สุด อาการของคนที่ได้รับเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า ส่วนใหญ่จะมีอาการของสมองอักเสบ และไขสันหลังอักเสบ สองถึงสาม วันแรก จะเมื่อยตามตัว มีไข้ เจ็บปวดบริเวณที่ถูกกัด ต่อมาจะคลุ้มคลั่ง กระวนกระวาย กลัวแสง กลัวลม กลืนลำบาก น้ำลายมาก กลัวน้ำ แน่นหน้าอก เกร็ง อัมพาต หมดสติ และเสียชีวิตในที่สุด ถึงแม้ว่าโรคพิษสุนัขบ้านี้จะเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ แต่เราก็สามารถป้องกันได้นะครับ ให้คนที่เลี้ยงสุนัขนำสุนัขไปฉีดวัคซีนเมื่ออายุ สองถึงสาม เดือนขึ้นไป และฉีดเข็มที่สองห่างจากเข็มแรก หนึ่งถึงสาม เดือน จากนั้นฉีดซ้ำทุกปีหากถูกกัดต้องล้างแผล ใส่ยา กักหมา หาหมอ ฉีดวัคซีนต่อให้ครบชุด เพื่อป้องกันการเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับ